คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่งานเลี้ยงปิดกล้องละครเรื่องก๊วนคานทองกับแก๊งพ่อปลาไหล
เอาจะเอาการมาแจก
แอะ นอกจากจะเป็นงานเลี้ยงปิดกล้องแล้ว ยังเป็นงานแจกการ์ดแต่งงานของเบนซ์พรชิตาอีกด้วย เอ๊ะเอ๊ะ มาทีเดียวควบสองแบบนี้ คุ้มเกินคุ้มนะคะพรชิตา คุณผู้ชมคะในขณะที่ใครบางคนกำลังหน้าดำคร่ำเครียดอยู่กับการแจกการ์ดแต่งงานของตัวเอง ฝากฝั่งพระเอกอย่างปอทฤษฎี ก็กำลัง
มานั่งถ่ายรูปกับตุ๊กตา หล่อมากขนลุกเลยอ่ะดูดิ
แอะ ทำตามคำสั่งของผู้จัดอย่างเคร่งครัด
โคตรขัดตัว
หลังจากที่ทฤษฎีนั่งขนลุกขนพองกับการถ่ายรูปคู่ตุ๊กตาอยู่ได้ไม่นาน นักแสดงคนอื่นๆต่างก็ทยอยกันออกมาถ่ายเป็นเพื่อน
โอ้ยเพื่อนมีเพื่อนแล้ว
ตายตายไม่เว้นแม้กระทั่งแม่แอดและมีพิสมัย อืม จุดนี้ ดูน่ารักสมวัยกันทุกคนเลยค่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยครับช่วยด้วย
คุณผู้ชมค่ะเมื่อนักแสดงในเรื่องเดินทางมาถึงงานครบเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาที่จะโชว์ร้องเพลงบรรยากาศในงานจึงเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสนุกสนาน แอะ อย่าเรียกว่าสนุกสนานเลยค่ะใช้คำว่าชุลมุนวุ่นวายน่าจะเหมาะกว่า
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรัดรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา
คุณผู้ชมค่ะหลังจากฝ่ายหญิงได้ขึ้นมาโชว์การเต้นไปเรียบร้อยแล้วต่อไปก็ถึงคราวฝ่ายชายบ้างเริ่มต้นที่อันวิทยาซึ่งร้องไปได้รับเสียงกรี๊ดไปตลอดเวลา แอะ และเสียงกรี๊ดที่ว่า ก็มาจากปอและอาเล็ก เอะอันคะ ไม่ทราบว่าใต้โต๊ะไปกี่ตังเหรอคะเนี่ย
เธอเป็นอะไรที่กรี๊ดน่าดูจะบอกให้รู้ดูอย่างไรก็กรี๊ด
คุณผู้ชมคะ คนต่อไปที่จะขึ้นมาร้องเพลงต่อจากอันก็คือปอทฤษฎี โดยก่อนขึ้นเวทีทฤษฎีได้ออกตัวไว้ก่อนเลยว่า
ลูกทุ่งนะฮะเพราะว่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นี้
ดังนั้นเพลงที่ปอทฤษฎีเลือกจะร้องในคืนนี้จึงเป็นเพลง
วันจะไปไม่ลา ไปกับลุงเป็นหลวง
เอ๊ะซึ่งไม่ใช่เพลงลูกทุ่งเลยนะคะ ปอ
มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา